สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลวันนี้จิ๊บน่าจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีตุลที่เป็นโสดนะคะ มาดูกันว่าชาวโสดราศีตุลความรักเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวโสดนะคะอ่ะภาพรวมนะคะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ให้ดูนะ มีหลายๆคนอยากรู้ว่าไพ่คือหน้าไพ่อะไรบ้างก็จะพยายามขึ้นให้นะคะ แต่ว่าจิ๊บก็จะไม่หยิบไพ่ขึ้นมาละ เพราะฉะนั้นก็ดูผ่านกราฟิกไปนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะว่าไพ่ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไพ่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น Queen of Pentacles นะคะ เป็นไพ่8ดาบ แล้วก็ไพ่8ดาบนี่อยู่ในบทสรุปเลยนะ ไพ่9เหรียญ ไพ่ The Hangman อยู่ในสภาวะแวดล้อม ไพ่ The World ไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งของตัวตนของคุณมันบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณมีความสุขกับความเป็นโสด ไพ่ใบนี้มันคือตัวแทนของความเป็นโสดจริงๆ คือคุณโสดจริงๆ แล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิตโสดของคุณ โสดแบบมีเงินมีทองมีความสุข มีความสบายใจ มีความสุขอะไรแบบนี้ แล้วก็แต่ว่า แล้วพอมันมาบวกมารวมกับไพ่ Queen of Pentacles น่ะ มันแปลว่าคุณค่อนข้างที่จะเดือนกุมภาพันธ์เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง มีวาสนา อำนาจวาสนาเงินทอง และความโสดและความสวยประมาณนี้ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็มีพร้อมอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว เพียงแต่ว่าไพ่ The World คือการประสบความสำเร็จด้วยนะคะ และมันอาจจะหมายถึงการจบลงกับความรักอะไรบางอย่าง ซึ่งจบแบบจบจริงๆ แต่ว่ามันมีไพ่8ดาบกับไพ่ The Hangman ที่น่าสนใจมาก และไพ่8ดาบอยู่ในบทสรุปด้วย ไพ่8ดาบมันแปลว่าคุณจะอึดอัดเกี่ยวกับความรัก คุณจะรู้สึกอึดอัดคนรอบข้างไม่เห็นด้วยก็เป็นไปได้ หรือว่ามีข้อกำหนดเกี่ยวกับความรักจนคุณรู้สึกอึดอัดมากๆ หรือว่าพ่อแม่ไม่ให้ริรักกัน มีคนรอบข้างไม่ให้คบกัน ข้อจำกัดต่างๆมันทำให้ความรักของคุณมันอึดอัดหรือไม่สามารถที่จะคบกันได้ คุณจะพบเจอคือเอาเป็นว่าชีวิตส่วนใหญ่ของคุณมีความสุขแต่พอมันเข้าใกล้ความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คุณจะรู้สึกอึดอัด เหมือนกฎระเบียบหรือสิ่งแวดล้อมหรือคนต่างๆรอบตัวเขาบอกเขาทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่สามารถจะคบกันได้หรือไม่สามารถที่จะคุยหรือว่า จะมีแฟนได้ในช่วงนี้เอาเป็นว่าแบบนี้ละกันแต่ชีวิตอื่นๆของคุณคือมีความสุขมากๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลน่าอิจฉาเลยแหละเพียงแต่ว่าจะพบเจอเกี่ยวกับเรื่องอึดอัดนะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบไหนคนที่เข้ามาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เขามีลักษณะเป็นอย่างไรคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณหรือคุณสานความสัมพันธ์กับเขานะคะไพ่8ดาบขึ้นมาเป็นบทสรุปเหมือนกันเลยไพ่ Page of Swords แปลว่าการปฏิเสธไพ่ The Chariot ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวราศีกรกฎไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของสังฆราชหรือชาวราศีพฤษภและไพ่ The World เป็นชาวคนที่เกิดวันเสาร์เป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณนะชาวราศีตุลเป็นไปได้ทั้งชาวราศีกรกฎ ราศีพฤษภและคนที่เกิดในวันเสาร์ลักษณะของเขา Chariot ตำรวจทหาร สจ๊วต อาชีพที่ต้องเดินทางหรืออาจจะทำงานในบริษัทที่จะต้องเดินทางไปกับต่างประเทศพลัดถิ่นคือทำงานพลัดถิ่นไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับบ้านของตัวเองอะไรแบบนี้เขามีลักษณะเป็นแบบนั้นหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เฉยชาค่อนข้างเฉยค่อนข้างที่จะคล้ายนักบวชค่ะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนเฉยเฉย แล้วก็เป็นคนคงแก่เรียนเป็นคนมีความรู้เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จมี The World ด้วยนะเขาเป็นคนมีความรู้ดีมีความรู้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างที่จะพลัดถิ่นไม่ได้อยู่กับที่ค่อนข้างจะต้องเดินทางหรืออาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยและแถมเขาก็เป็นคนที่เก่ง เขาประสบความสำเร็จเขามีฐานะที่ดีรูปร่างที่ดีแล้วก็ความรู้ที่ดีมากๆแต่ไพ่ที่น่าสนใจคือ8ดาบอีกแล้วกับไพ่ Page of Swords มันแปลว่า เขาเองก็อึดอัดเกี่ยวกับความรัก เขารู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับกฎระเบียบบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกันว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณหรือไม่สามารถที่จะมีแฟนเป็นคุณได้ เขารู้สึกอึดอัดมากๆอาจจะพ่อแม่ไม่ให้รักหรือกฎระเบียบอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ มันทำให้คุณสองคนไม่สามารถที่จะคบกันได้เขาจึงเลือกที่จะปฏิเสธ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าด้วยกฎระเบียบหรือวัฒนธรรมหรืออะไรมันเป็นไปไม่ได้เขาจึงแสดงออกมาด้วยการปฏิเสธเฉยเลยประมาณนั้นนะคะโอเคแต่เขาเป็นคนที่น่าสนใจมากๆดูจากที่ไพ่ขึ้นมาแต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธเพราะเขาก็อึดอัดคุณก็อึดอัดแต่คุณก็ยังไม่ได้ถลำลึกนะเพราะว่าดูจากไพ่ ชุดแรกคุณยังมีความสุขอยู่งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วตัวคุณเองอะถ้าไม่อยากจะโสดแล้วอยากมีแฟนในเดือนกุมภาพันธ์ควรที่จะทำอย่างไรไพ่บอกแบบนี้นะไพ่ The Death ขึ้นมาเลยคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดไพ่บทสรุปเป็นไพ่9ดาบคือความเสียใจรู้สึกอกหักรู้สึกคิดถึงคนรักนะแต่ว่าก็เสียใจเกี่ยวกับความรัก2ใบนี้มันบอกแน่ๆเลยว่า คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันจบไปแล้วอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถจะคบกันได้มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่อึดอัดคุณก็เลยเลือกที่จะจบ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันจบไปแล้วแหละ โอเค ความรักสำหรับคุณมันจบไปแล้ว ไพ่ตัวตนของคุณเป็นเหมือนนักบวชคุณพยายามนิ่งคุณเฉยมากๆแล้วคุณก็รู้แหละว่าถ้าหากจะคบกับใครสักคนคุณต้องแบ่งเวลามันมีปัญหาเรื่องของเวลาคุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกันหรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเยอะพอสมควรที่ทำให้คบกันไม่ได้คุณตัดสินใจว่าจบดีกว่าไม่ใช่คุณตัดสินใจหรอกคุณคิดว่าโอเคถ้าเขาจะจบคุณก็จะจบแบบนี้มากกว่า นะเพราะมันมีไพ่2เหรียญอยู่ในตัวตนของคุณด้วยเอาเป็นว่าในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเพราะเงื่อนไขบางอย่างที่มันทำให้คุณกับเขาไม่สามารถจะมาคบกันได้แต่มันก็จบแบบสวยนะ ต่างคนต่างจบแล้วคุณก็ยังมีความสุขอยู่เลยนะคะงั้นมาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเขาชอบอะไรในตัวคุณอย่างนี้ดีกว่าเนาะขอให้ก็ให้มันเป็นความทรงจำสีชมพูไปก็แล้วกัน <laughs> สำหรับความรู้สึกในครั้งนี้เพราะว่าหลายๆอย่างมันทำให้ต้องจบกันไป ไม่รู้ว่าได้เริ่มคุยกันหรือเปล่าเธอแต่เหมือนต่างฝ่ายต่างรู้แต่แรกแล้วก็เลยตัดสินใจว่าหยุดและปฏิเสธกันไปเลยดีกว่าประมาณนี้โอเคงั้นมาดูว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะชาวราศีตุลเขาชอบอะไรในตัวคุณในเดือนกุมภาพันธ์คนที่เข้ามาเขาชอบที่คุณเป็นอิสระคุณเป็นคนมีความสุขสนุกสนาน The Fool มันบอกแบบนั้นและคุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆเลยเพราะว่าเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์แปลว่าคุณเก็บความรู้สึกเก่ง คุณมีความสุขมีความสนุกสนานคุณแอบคิดถึงเขาคุณทำให้เขาคิดถึงคุณ คุณรักตัวเองเป็นคุณดูแลตัวเองเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์และคุณมีความสุขมากๆเขาหลงไหลความสุขในตัวคุณนั่นเองนะคะโอเคชาวราศีตุลถ้าหากว่าคุณมีความสุขแบบนี้ขนาดนี้ Queen of Pentacles มันคุมเรื่องราวของคุณไว้ในเดือนกุมภาพันธ์และไพ่โสดแบบมีความสุขแถมมี The World เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าคุณยังโสดแบบมีความสุขแน่นอนค่ะแล้วก็หนุ่มๆก็สนใจในตัวคุณตรงที่คุณมีความสุขนี่แหละค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ